แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ หนึ่ง ถึงฉบับที่ สิบเอ็ด แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเก้า หนึ่ง เน้นการลงทุนสร้างปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจของประเทศ ได้แก่ การสร้างทางหลวง การพัฒนาเส้นทางรถไฟ การปรับปรุงการประปา การสร้างเขื่อนเพื่อการชลประทาน และการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานน้ำ เช่น เขื่อนภูมิพล และเขื่อนอุบลรัตน์ สอง การส่งเสริมการลงทุนของภาคเอกชนในด้านอุตสาหกรรม และเน้นการผลิตอุตสาหกรรมสินค้าสำเร็จรูป สาม ส่งเสริมการศึกษาขั้นอุดมศึกษาในส่วนภูมิภาค โดยการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผลที่ได้รับเมื่อสิ้นแผน ประสบความสำเร็จในการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ ผลิตภัณฑ์ประชาชาติเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ แปดจุดหนึ่ง ต่อปี มูลค่าสินค้าส่งออกเพิ่มมากขึ้น มีสินค้าส่งออกที่เป็นรายได้หลักของประเทศเพิ่มชนิดขึ้น ปัญหาและอุปสรรค ขาดแคลนบุคลากรทางด้านเทคนิค วิชาการ และการบริหาร และต้องพึ่งเงินทุนกู้ยืมจากต่างประเทศ ทำให้เกิดความล่าช้าในการดำเนินงานตามโครงการ ผลกระทบที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การกระจายรายได้ยังไม่ยุติธรรม เพราะผลจากการพัฒนาตกอยู่กับผู้มีโอกาสทางด้านเศรษฐกิจ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ หนึ่ง เน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นเหมือนกับแผนพัฒนาฉบับที่ หนึ่ง เช่น การขยายการชลประทาน เส้นทางคมนาคม และการสาธารณูปโภคต่างๆ สอง ส่งเสริมการผลิตด้านอุตสาหกรรมและการเกษตร โดยสนับสนุนการลงทุนของชาวต่างชาติ สาม มุ่งพัฒนาคนเพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศ โดยการกระจายการศึกษา การสาธารณสุขให้ทั่วถึง เริ่มให้ความสำคัญต่อการพัฒนาชนบทและทรัพยากรธรรมชาติ ผลที่ได้รับเมื่อสิ้นแผน ในระยะต้นของแผนพัฒนาภาวะเศรษฐกิจขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ในอัตราที่สูง แต่ในระยะปลาย ภาวะเศรษฐกิจขยายตัวช้าลงเนื่องจากราคาข้าวและยางพาราในตลาดโลกตกต่ำ ปัญหาและอุปสรรคที่ได้รับ การทำงานของรัฐบาลมีลักษณะซ้ำซ้อนและขาดการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ งานบางโครงการไม่ได้รับการติดตามงานอย่างใกล้ชิด และการกระจายรายได้ยังคงกระจุกตัวอยู่กับคนส่วนน้อย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า หนึ่ง เน้นการพัฒนาสังคมมากขึ้น เช่นการปรับปรุงความเป็นอยู่ของประชาชน การศึกษา การสาธารณสุข ที่อยู่อาศัย และการจัดบริการทางสังคม สอง กำหนดเป้าหมายลดอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรเป็นครั้งแรก ให้เหลือร้อยละ สองจุดห้า ต่อปีเมื่อสิ้นแผน สาม กระจายความเจริญสู่ชนบทให้มากขึ้น และเน้นการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม สี่ ขยายพัฒนาปัจจัยขั้นพื้นฐาน เช่น การท่าเรือกรุงเทพ และท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่ ห้า ยกระดับการผลิตและรายได้ประชาชาติให้สูงขึ้น เน้นการพัฒนาคนและเพิ่มการมีงานทำ หก รักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยรักษาทุนสำรองระหว่างประเทศให้มั่นคง อุปสรรคและผลที่ได้รับเมื่อสิ้นแผน ผลิตภัณฑ์ประชาชาติภายในประเทศมีอัตราเพิ่มต่ำกว่าเป้าหมาย เนื่องจากความผันผวนของภาวะเศรษฐกิจโลก เช่น การขึ้นราคาน้ำมันครั้งใหญ่ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาตกต่ำ ส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ ภาวะเศรษฐกิจการลงทุนในประเทศซบเซา และมีการว่างงานสูง แต่อัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรใกล้เคียงเป้าหมายคือ ร้อยละ สองจุดหก ต่อปีเมื่อสิ้นแผน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่ง เน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อแก้ไขภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในช่วงแผนพัฒนาฉบับที่ สาม โดยการขยายการผลิต การลงทุน และการเพิ่มการจ้างงาน สอง เน้นการสร้างความเป็นธรรมทางสังคม โดยการเร่งกระจายรายได้ให้ทั่วถึง และยกฐานะทางเศรษฐกิจของเกษตรกร ผู้ใช้แรงงาน และคนยากจน สาม ปรับปรุงคุณภาพของประชากร โดยการลดอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรให้เหลือเพียงร้อยละ สองจุดหนึ่ง ต่อปีเมื่อสิ้นแผน สี่ ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางเศรษฐกิจ อุปสรรคและผลที่ได้รับเมื่อสิ้นแผน สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของโลกยังไม่ดีขึ้น และส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ได้แก่ การขึ้นราคาน้ำมันของกลุ่มประเทศโอเปก ทำให้สินค้ามีราคาสูงขึ้น เกิดภาวะเงินเฟ้อและค่าครองชีพสูง ตลอดจนรายจ่ายภาครัฐบาลสูงขึ้น เป็นผลทำให้การขาดดุลการค้ากับต่างประเทศ ความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของประเทศกระเตื้องขึ้นกว่าในช่วงแผนพัฒนาฉบับที่ สาม การผลิตโดยรวมขยายตัวตามเป้าหมาย และการลดอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดเช่นกัน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ ห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่ง ยึดพื้นที่เป็นหลักในการวางแผน กำหนดแผนงานและโครงการ ให้มีผลทางปฏิบัติทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น พื้นที่เป้าหมายเพื่อพัฒนาชนบท พื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก พื้นที่เมืองหลัก สอง เน้นการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินของประเทศเป็นพิเศษ โดยการเร่งระดมเงินออม สร้างวินัยทางเศรษฐกิจการเงิน และการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจต่างๆ เช่น ปรับโครงสร้างทางการเกษตร ปรับโครงสร้างทางการอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออก และการกระจายอุตสาหกรรมไปสู่ส่วนภูมิภาค สาม เน้นความสมดุลในการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ สี่ เน้นการแก้ไขปัญหาความยากจนในชนบทล้าหลัง ห้า เน้นการแปลงแผนไปสู่การปฏิบัติ เช่น มีระบบการบริหาร การพัฒนาชนบทแนวใหม่ หก เน้นบทบาทของการระดมความร่วมมือของภาคเอกชน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ หก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่ง เน้นการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการรักษาเสถียรภาพของการเงิน การคลัง โดยเน้นการระดมเงินออมภายในประเทศ เน้นการใช้จ่ายของภาครัฐอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ และเน้นบทบาทของภาคเอกชนในการพัฒนา สอง เน้นการพัฒนาฝีมือแรงงานและคุณภาพชีวิต สาม เน้นการเพิ่มบทบาทองค์กรประชาชนในท้องถิ่น เพื่อพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สี่ เริ่มแผนหลักการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้า ทบทวนบทบาทของรัฐในการพัฒนาประเทศ หก มีแผนพัฒนารัฐวิสาหกิจ เจ็ด มุ่งปรับโครงสร้างการผลิตและการตลาดของประเทศให้กระจายตัวมากขึ้น แปด เน้นการนำบริการขั้นพื้นฐานที่มีอยู่แล้วมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ เก้า พัฒนาพื้นที่เมืองเฉพาะและกระจายความเจริญสู่ภาคชนบท แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หนึ่ง เน้นการรักษาอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพ สอง เน้นการกระจายรายได้และการพัฒนาไปสู่ส่วนภูมิภาคและชนบท สาม เน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม เน้นการพัฒนากฎหมายรัฐวิสาหกิจและระบบราชการ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการวางแผนพัฒนาประเทศที่ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม และมุ่งเน้นให้คนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา และใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาให้คนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดย หนึ่ง การพัฒนาศักยภาพของคน สอง การพัฒนาสภาพแวดล้อมของสังคมให้เอื้อต่อการพัฒนาคน สาม การส่งเสริมศักยภาพของการพัฒนาภูมิภาคและชนบท เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึง สี่ การพัฒนาสมรรถนะทางเศรษฐกิจเพื่อสนับสนุนการพัฒนาคนและคุณภาพชีวิต ห้า การจัดหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หก การพัฒนาประชารัฐเป็นการพัฒนาภาครัฐให้มีสมรรถนะและพันธกิจหลักในการส่งเสริมศักยภาพและสมรรถนะของคนและมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นแผนที่ได้อัญเชิญแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการพัฒนาและบริหารประเทศ ควบคู่ไปกับกระบวนการพัฒนาแบบองค์รวม ที่มีคนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงต่างๆ โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่สมดุลทั้งทางด้านตัวคน สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและความอยู่ดีมีสุขของคนไทย โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างมีเสถียรภาพและมีภูมิคุ้มกัน สอง การวางรากฐานของการพัฒนาให้เข้มแข็ง ยั่งยืน สามารถพึ่งตนเองได้อย่างรู้เท่าทันโลก สาม เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการที่ดีในสังคมไทยทุกระดับ สี่ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และเพิ่มศักยภาพและโอกาสของคนไทยในการพึ่งตนเอง ลำดับความสำคัญของการพัฒนา หนึ่ง การเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและมีเสถียรภาพ สอง การสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก สาม การบรรเทาปัญหาทางสังคม สี่ การแก้ไขปัญหาความยากจน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยยังคงต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายบริบท ทั้งที่เป็นโอกาสและข้อจำกัดต่อการพัฒนาประเทศ จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมของคนและระบบให้มีภูมิคุ้มกัน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น โดยยังคงอัญเชิญแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวปฏิบัติในการพัฒนาแบบบูรณาการ เป็นองค์รวมที่มีคนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา ต่อเนื่องจากแผนพัฒนาฉบับที่ แปด และฉบับที่ เก้า และให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของพลังสังคม จากทุกภาคส่วน ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานในทุกขั้นตอนของแผน พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และการพัฒนาทางการปฏิบัติ รวมทั้งการติดตามตรวจสอบผลการดำเนินงานของแผนอย่างต่อเนื่อง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามวิสัยทัศน์ สาม พันธกิจ สาม วัตถุประสงค์ สี่ เป้าหมายหลัก และ เจ็ด ยุทธศาสตร์ ตามการศึกษาจากบริบทตลอดจนจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และภัยคุกคามของประเทศไทย วิสัยทัศน์ ประเทศมีความมั่นคงและเป็นธรรม และมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง สาม พันธกิจ ได้แก่ การพัฒนาฐานการผลิตและบริการ การสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และสร้างภูมิคุ้มกันจากวิกฤตการณ์ สาม วัตถุประสงค์ เพื่อให้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน คนไทยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และพร้อมเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเป็นสุข สี่ เป้าหมายหลักได้แก่ เศรษฐกิจมีความเข้มแข็งสมดุล ความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น มีหลักประกันสังคมที่ทั่วถึง และสังคมไทยมีความสุขอย่างมีธรรมาภิบาล เจ็ด ยุทธศาสตร์ ได้แก่ การสร้างฐานการผลิตให้เข้มแข็งสมดุลอย่างสร้างสรรค์ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการผลิต การค้า การลงทุน และการพัฒนาคน ทั้งความรู้คู่คุณธรรม สังคมมั่นคงเป็นธรรม มีพลังและเอื้ออาทร เน้นการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีความมั่นคงของพลังงานและอาหาร เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ แผนที่ สิบเอ็ด เน้นการตั้งรับมากกว่ารุก โดยการเน้นการปกป้องปัญหาวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะเราเพิ่งผ่านวิกฤตทางเศรษฐกิจของโลก และวิกฤตทางการเมืองมานั่นเองค่ะ